ก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อเริ่มจากตรงกลางก่อน
เอาตรงกลางก่อนค่ะ
อ๋อโอ้ย งั้นตรงกลางก่อนก็ได้ครับ
อ่า อ่าตรงกลางก่อนนะครับ
ค่ะ
เจเจเริ่มก่อนเลย
ใครกลางกว่ากัน
ครับผมก็ความน่ากอดของตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วมันยากนะครับ ทุกคนนี่ที่เห็นว่าผมกินของหวานเยอะๆนี่ผมตั้งใจขุนให้ตัวเองมีไขมันนะครับผมจะได้แบบว่าเวลาโดนกอดแล้ว
ค่ะ
มันน่ากอดครับผม
โอ้โดนก่อนแล้วจะได้อุ่น
ใช่ใช่จะได้นุ่มนิ่มครับผมนุ่มนิ่มนั่นแหละครับ ไม่มีตัวอย่างให้ดูครับ ไม่มีตัวอย่างให้
อัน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 นี้บอกพี่เหรอ
อะอะไรนะครับ
บอกพี่เหรอ
บอกใครคะ บอกใคร บอกแฟนคลับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บอกบอกพี่ๆทุกคนครับผมใช่
อ่า นี่นี่เอาละค่ะ และอีกหนึ่งท่านล่ะคะ
ครับผมอ่าจริงๆอ่ะครับผมก็จริง ๆ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเวลากอดผมแล้วจะรู้สึกยังไงใช่ไหมครับผมผมต้องต้องมีคนกอดผมก่อนนะครับผมถึงผมจะรู้อะครับ
ค่ะ อุ้ย แบบนี้ต้องทำยังไงคะ
โอ้เหรอโอ้กอดพี่ไหมอ่ะ
ว้าว
ขอบคุณนะครับ
อะไรนะคะ นี่เลย อ่ะ ไปคู่ต่อไปบ้างดีกว่า ฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งซ้ายก่อนเลยค่ะ
อ๋อ งั้นพี่ๆคิดว่าฝั่งไหนก่อนดีนะครับ โอโอก่อนเลย
นั่นไง
อ่ะพี่โอก่อน
เขาบอกให้ไปฝั่งอูอูก่อนค่ะ
จริง ๆ แล้วผมเนี่ย
ยังไง
กอดผม จริง ๆ แล้วผมไม่ชอบให้โดนกอดครับ ผมชอบไปกอดซะมากกว่า
โอ้โห มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ
มีตัวอย่างเหรอครับ ตัวอย่างต้องให้พี่โทกับกล้องโชว์ครับ
อ่า
ครับประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
นุ่มนุ่มครับ นุ่มมาก
นุ่มมากโอ้โห
อยากอยากลองไหมครับอ่า
นี่ นุ่มไหมคะ ต้องถามคนข้างๆหรือเปล่าคะ <laughs> สู้เขาค่ะกำลังใจมาแล้ว
ก็ไม่รู้สิ เดี๋ยวไว้กอดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอก
ว้าว นี่ไงสองคู่แรกยังฟินขนาดนี้ แล้วฝั่งทางด้านนี้ล่ะคะเขาตอบกันมาหมดแล้ว ไหนลองบอกซิว่าความน่ากอดของเราคืออะไรคะ
คือผมจะไม่พูดเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ พูดเลยเหรอ คือวันนี้แบบได้ทาลิปสติกมาแล้วมันรู้สึกมั่นใจมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้อยากกอดใครบางคนเป็นพิเศษ
ว้าว ใครนะ ใครนะ
คิดถึงคิดถึงมากคนนี้เป็นแบบรุ่นน้องน่ารักมากเลย
ใครคะใครคะอืม
โอ้โหคิดถึงมากเลย
กอดอีกแล้วเห็นไหม ข้างล่างคือฟินแล้วนะคะ ข้างล่างคือลุ้นจิกแล้วนะคะ ตอนนี้ ค่ะเอาล่ะ
ครับผมก็กล้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองจะแบบนุ่มน่ากอดแค่ไหนก็ทุกคนต้องลองมากอดดูแล้วกันนะครับ
นี่หลบพื้นที่ให้เลยแบบนี้นะคะ อะไร